สบายดี ในตอนนี้เฮาลองมาเว้าเรื่องการหาคู่ในยุคสมัยนี้กันเบิ่งเนาะ โดยเฉพาะแม่นจากมุมมองของโค้ชด้านความสัมพันธ์สองคน ก็คือจิเลียน เทิร์ปสเกอร์ และเจเซตตี้เฮามาเบิ่งกันว่ามุมมองของพวกเขาสิเป็นแนวใด เอาละ เคยรู้สึกบ่ว่า เป็นหยังการซอกหาคนฮักในยุคนี้ มันคือยากแท้ยากว่า หลายคนก็คงคิดคือกัน ฉะนั้นเฮาลองมาเริ่มกันที่ปัญหาที่หลายๆ คนกำลังเจออยู่ตอนนี้กันเลย ความจริงแล้วเนาะ มันอาจจะมีข้อผิดพลาดบางอย่างที่เราอาจจะเฮ็ดไปโดยบ่ฮู้โต แล้วมันก็เฮ็ดให้ทุกอย่างยากขึ้นไปอีก ลองมาเบิ่งนำกันเบิ่งดู ว่ามันมีหยังแด่ อันนี้ละสี่ข้อผิดพลาดใหญ่ๆเลยที่ผู้เชี่ยวชาญเขาซี้ออกมา ข้อหนึ่งก็คือ เพิ่งพาแต่แอปหาคู่อย่างเดียว ปัดไปปัดมาจนเมื่อย ข้อ สอง ใจร้อนเกินไป ข้อ สาม มีความคาดหวังที่มันบ่ตรงกับความจริง และสุดท้ายอันนี้สำคัญ ส่งแต่ข้อความลมกันยาวๆ ก่อนสิได้พบกันโตจริง เชื่อบ่ว่าทั้งหมดนี่มันเป็นอุปสรรคใหญ่เลย โดยเฉพาะเรื่องการส่งข้อความนี่แหละ ถือว่าเป็นประเด็นใหญ่เลย คือการลมกันหลายๆผ่านแชท มันคือกับว่าเฮากำลังสร้างโลกในจินตนาการขึ้นมา สร้างความสนิทสนมขึ้นมาเอง แต่พอได้เจอตัวจริงแล้ว บึ้ม มันกลับบ่เป็นคือที่คิดไว้ สุดท้ายก็ผิดหวังไปซื่อๆ แต่ว่าพฤติกรรมที่เฮาเว้ามานี่ มันเป็นเพียงแต่ปลายเหตุเท่านั้นเด้อ แล้วสาเหตุที่แท้จริง ที่มันอยู่เลิกลงไปหั่น มันแม่นหยังกันแท้ คำตอบมันอาจจะอยู่ในโตเฮาเองนี่แหละ โอ้ อันนี้เป็นแนวคิดที่น่าสนใจหลาย มันหมายความว่า วิธีที่เฮาเบิ่งตัวเอง มันส่งผลโดยตรงเลยว่าเฮาจะเห็นไผน่าดึงดูด ว่าง่ายๆก็คือ ถ้ามีคนมาสนใจเฮา เฮาก็รู้สึกว่าเขาบ่มีค่า แต่ถ้าไผบ่สนใจ เฮากลับแฮ่งอยากได้ นี่แหละคือความแตกต่างที่ชัดเจนที่สุด เบิ่งไหม เมื่อเฮารู้สึกบ่ดีกับตัวเอง เฮาก็อาจจะเผลอไปไล่ตามคนที่บ่เห็นค่าเฮาเพื่อพิสูจน์หยังบางอย่าง พอมีคนดีๆเข้ามา กลับคิดว่า เอ๊ะ เป็นหยังคือมาสนใจเฮา แต่ตรงกันข้าม ถ้าเฮาเห็นคุณค่าในตัวเองแล้ว เฮาจะรู้สึกว่าความฮักดีๆ เป็นสิ่งที่เฮาสมควรได้รับ และนอกจากนี้เนาะปัญหามันยังอาจจะมาจากฮากลึกๆ เช่นว่าการย้านถูกปฏิเสธ ย้านว่าคนสิบ่มัก หรือแม้แต่ย้านที่จะต้องไปปฏิเสธคนอื่น บางทีก็อาจจะเป็นย้อนบาดแผลแต่ตอนยังน้อย หรืออาจจะแม่นการย้านความสัมพันธ์ที่มันจริงจัง บางเทื่อเฮาก็เลยเลือกคนที่บ่พร้อม โดยที่เฮาบ่ฮู้โตเลย คือกับว่าเพื่อปกป้องหัวใจของเฮาเอง โอเค พอเฮารู้สาเหตุที่แท้จริงแล้ว คำถามต่อไปก็คือ แล้วเฮาสิเฮ็ดแนวใด เฮาจะเปลี่ยนแนวคิดของเฮาเพื่อสร้างความสัมพันธ์ที่มันดีขึ้นได้แนวใด จุดเปลี่ยนทำอิดเลย ก็คือการเปลี่ยนมุมมองเกี่ยวกับความรัก ต้องเข้าใจว่าความรักมันไม่ใช่แค่ความรู้สึกที่เกิดขึ้นแล้วก็หายไป แต่ในความสัมพันธ์ที่ยาวนาน มันคือการตัดสินใจที่เราเลือกเหตุซ้ำแล้วซ้ำอีกว่า ข้อยเลือกเจ้า และสิ่งสำคัญที่สุดที่อยากให้จื่อไว้ก็คือเฮากำลังซ้อหาคนเพียงแต่คนเดียวเท่านั้น เพราะฉะนั้นการที่เฮาไปเจอคนที่บ่แม่น หรือการถูกปฏิเสธ มันเป็นเพียงส่วนหนึ่งของเส้นทางซื่อๆมันบ่แม่นความล้มเหลวส่วนตัวของเฮาเลย จุดนี้แหละที่เฮาต้องเฮียนฮู้ที่จะแยกให้ออก ระหว่างสิ่งที่ดึงดูดเฮาเพียงเปลือกนอก เช่นเสน่ห์หน้าตา หรือหน้าที่เวียกงาน กับสิ่งที่มันจะสร้างความสัมพันธ์ที่มั่นคงได้แท้ๆเช่นอุปนิสัย ค่านิยม และความปลอดภัยทางอารมณ์ และเมื่อเฮาเปลี่ยนแนวคิดได้แล้ว เกณฑ์ในการมองว่าใครคือคนที่แม่นสำหรับเรา มันก็จะเปลี่ยนไปคือกัน ผู้เชี่ยวชาญเขาเน้นเลยว่า มันมี สาม สิ่งสำคัญที่ควรซอกหาในคู่รัก หนึ่ง. เขาต้องปฏิบัติต่อเราอย่างดี และให้เกียรติเป็นพื้นฐาน สอง. เราต้องมีค่านิยมหลักๆ ในการใช้ชีวิตคือกัน และ สาม. ซึ่งสำคัญมาก ก็คือเราต้องสามารถเป็นตัวของตัวเองได้อย่างแท้จริงเวลาอยู่กับเขา และใน สาม ข้อนี้เนาะ การที่เฮาสามารถเป็นโตของตัวเองได้อย่างเต็มที่ แบบบ่ต้องสร้างภาพบ่ต้องปิดบังหยัง ถือว่าเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดเลย แต่มันก็น่าแปลกที่มันมักจะเป็นสิ่งที่คนเฮาเบิ่งข้ามหลายที่สุดคือกัน สรุปแล้วการเข้าใจตัวเอง และการหันไปโฟกัสใส่สิ่งที่สำคัญแท้ๆ นั่นแหละคือกุญแจที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตฮักของเฮา และทั้งหมดนี้มันก็เริ่มต้นจากคำถามง่ายๆ ที่เฮาต้องลองถามตัวเองเบิ่งว่า ตอนนี้มีความเชื่อเรื่องความรักอันใดแด่ที่อาจจะกำลังดึงเฮาไว้อยู่